นี่ทำไมคุณพูดเหมือนว่า คุณรังเกียจม่อนเหรอคะ ไม่อยากให้ม่อนนั่งร่วมด้วยเหรอ
ผมขอโทษด้วยนะม่อน พอดีว่าคุณกับผมอ่ะมันคนละระดับกัน
เออซัน มีวิธีไหนที่ทำให้พี่รวยเร็วๆบ้างวะ
แล้วพี่จะอยากรวยเร็วไปทำไมอะพี่ งานก่อสร้างอย่างเราอะรวยยาก
พี่ก็อยากจะขอเปิ้ลแต่งงานอะดิ แต่มันติดที่ว่า พี่ไม่มีตังค์
ผมก็ไม่รู้ว่าจะรวยเร็วแบบไหนอะพี่ แต่ว่าเดือนหน้า ผมว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพ พี่สนใจไปกับผมไหมล่ะ
จริงดิซัน พี่ว่ามันก็คงจะดีกว่าที่นี่แหละ
ก็ดีอะพี่ แต่ว่าพี่ก็ต้องไปคุยกับแฟนพี่ให้ดีนะ เพราะว่ากรุงเทพอะ มันไกลจากที่นี่
เอาสิพี่ไปด้วย เอ้าเปิ้ล
อ้าว
มาแล้วเหรอวันนี้เหนื่อยมากไหมจ๊ะ
เหนื่อยมากเลยจ้ะพี่วันเนี้ยนะลูกค้าเต็มร้านเลยจ้ะ ฉันเนี่ยนะยืนจนปวดขาหมดแล้วอะจ้ะพี่
เออเปิ้ล พี่ว่าพี่จะไปกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพเลยเหรอจ๊ะพี่ มันไกลมากเลยนะจ๊ะพี่
ใช่มันไกล แต่พี่ว่ามันน่าจะดีกว่าที่นี่นะ เพื่ออนาคตของเราอ่ะไม่ลองก็ไม่รู้นะเปิ้ล เปิ้ลไปกับพี่นะ
เออคือ ฉันไปไม่ได้หรอกจ้ะพี่ พ่อฉันน่ะก็แก่แล้ว ฉันน่ะเป็นห่วงพ่อนะจ๊ะ เออ แล้วนี่พี่จะไปเนี่ยมีค่ารถด้วยเหรอจ๊ะ
ยังไม่มีเลยจ้ะพี่ว่าจะ ยืมญาติๆดูอ่ะน่าจะได้พอค่ารถบ้าง
ฉันว่าเขาจะให้พี่เหรอจ๊ะ แค่ทุกวันเนี้ยเขาก็ดูถูกพี่จะแย่แล้ว เออ งั้นเอางี้ดีกว่าจ้ะ เอาสร้อยของฉันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพี่
มันจะดีเหรอเปิ้ล
เอาไปเถอะจ้าฉันน่ะไม่ยึดติดหรอก เอาไว้พี่มีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยมาคืนฉัน แล้วก็เอาเส้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ ฉันน่ะไม่เอาเส้นเล็กแล้ว
พี่รับรองเลยนะ ว่าพี่ได้ดีเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะไม่ลืมเปิ้ลเลยแล้วพี่จะซื้อให้เปิ้ลเส้นใหญ่กว่าเดิมให้คนอิจฉาทั้งซอยเลย แล้วพี่จะขอเปิ้ลแต่งงานเร็วๆเลยนะ เปิ้ล พี่จะไปแล้วนะ
โชคดีนะจ๊ะพี่ก๊อต แล้วก็อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้ด้วยนะจ๊ะ อ๋อซันแล้วก็ยังไงเนี่ยฉันฝากดูแลด้วยนะจ๊ะ
ได้แล้วครับพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่เปิ้ลเดี๋ยวถ้าพี่ก๊อตทำอะไรผิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบรายงานทันทีเลย
ขอบใจจ้า
พี่ไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกพี่อะรักเปิ้ลคนเดียวนะ
ฉันเชื่อใจพี่นะจ๊ะ ไปรีบไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันรถน่ะ
จ้ะ
มาพี่
เปิ้ลค่ะตามป้ามดมาเลยค่ะทางนี้เลยค่ะ คุณแป๊ะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
นี่คือคุณเปิ้ลที่เขาจะมาสมัครเป็นพนักงานแม่บ้านนะคะ
อ๋ออ่ะเชิญนั่งก่อน
เปิ้ลค่ะจะนั่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เธอชื่อเปิ้ลใช่ไหม
ใช่ค่ะฉันชื่อเปิ้ลค่ะ
แล้วเธอมาสมัครงานแม่บ้านแบบนี้เธอทำงานได้เหรอ
ได้ค่ะฉันทำได้หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าฉันเคยเป็นลูกจ้างร้านกาแฟมาก่อนนะคะ
ดีเลยแบบนี้ฉันชอบนะคนขยันแบบนี้ยังไงก็มีอะไรก็ถามป้ามดหัวหน้าแม่บ้านด้วยป้ามดครับผมฝากสอนงานน้องเขาด้วยนะ
ค่ะ ได้ค่ะคุณแป๊ะคุณแป๊ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวป้ามดเนี่ยจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะคุณผู้จัดการ
คุณเปิ้ลคะเดี๋ยวป้ามดเนี่ยจะพาไปห้องพนักงานแม่บ้านนะคะเดี๋ยวป้ามดเนี่ยจะสอนงานให้ค่ะมาค่ะตามป้ามดมาเลยค่ะ
ไป
ทางนี้ค่ะ
พี่แป๊ะนี่พี่รับสมัครแม่บ้านอีกแล้วเหรอคะ
เฮ้ยก็ใช่อ่ะสิแม่บ้านสมัยนี้นะทำงานกันไม่ทนเลยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกและยิ่งโรงแรมของเรานะเป็นโรงแรมระดับ5ดาวด้วยขาดแม่บ้านไปแบบนี้นะลูกค้าโวยวายยุ่งตายเลยอย่างนี้อืม
พี่แป๊ะ ทำไมช่วงนี้พี่ก๊อตเขาคิดถึงแต่อีผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รู้อ่ะนี่อายอุตส่าห์ทำดีสารพัดเขายังไม่เห็นใจอายเลยอะค่ะ
เฮ้ยนี่เธอก็ถือคติแบบนี้สิ น้ำหยดลงหินหินก็ยังก่อน ผู้หญิงคนนั้นนะไม่มีตัวตนตามหายังไงก็ตามหาไม่เจอเพราะว่าพี่อะไม่เคยตามหาให้เขา
จริงเหรอคะ
เออ
พี่แป๊ะเนี่ยสมกับเป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องจริงๆเลยนะคะ รู้ใจน้องไปซะทุกอย่างเลยอะ งั้นน้องไม่กลัวแล้วนะคะไปหาพี่ก๊อตดีกว่า
เออไปเถอะ
เออเปิ้ลน่ะไม่ต้องไปเสิร์ฟกาแฟที่ห้องประชุมหรอกนะยืนรอตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดผิดพลาดอะไรมาน่ะแกจะโดนด่าเอา
จ้ะป้ามดเดี๋ยวฉันรออยู่ตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ
จ้ะ
เรื่องที่ผมชี้แจงวันนี้ทุกคนเข้าใจนะครับ
เข้าใจครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับคุณแป๊ะ พนักงานใหม่
แม่บ้านเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมเพิ่งรับเข้ามาแต่ยังไม่เห็นผลงานเลยครับก็น่าจะได้อยู่ครับเห็นหน่วยก้านก็โอเคอยู่
ดีเลยครับ แล้วคุณอายงานโปรเจกต์ใหม่เป็นไงบ้างครับ
ก็เรียบร้อยดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร
ทำไม หน้าเหมือนพี่ก๊อตจังเลยอะ แต่ว่า พี่ก๊อตคงไม่แต่งตัวดูดีขนาดนั้นละมั้ง สงสัยฉันจะคิดถึงพี่ก๊อตมากเกินไป เออป้ามดจ๊ะ
เอาอะไรล่ะเปิ้ล
คือว่าคนที่นั่งหัวโต๊ะตรงนั้นนะจ๊ะเขาเป็นใครเหรอจ๊ะคือว่าเขาหน้าคล้ายคนรู้จักฉันมากเลยอะจ๊ะ
โอ้ยเปิ้ลแกจะไปรู้จักเขาได้ยังไงนั่นน่ะคือท่านประธานบริษัทเลยนะเนี่ยคุณเขาน่ะทั้งหล่อแล้วก็รวยและอีกอย่างนะมีแฟนที่แสนสวยเดี๋ยวก็ได้ยินข่าวดีเร็วๆนี้แหละ เอา
จ้ะ
ไปไปไปทำงานได้แล้วมายืนทำอะไรแถวนี้ไป เร็วๆเอออย่างนี้
คุณแป๊ะครับ เรื่องที่ผมวานให้คุณไปสืบหาคนรู้จักผมเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ผมตามหาแล้วนะครับตามหาไม่เจอผมก็ไปถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าย้ายออกไปแล้ว แต่ว่าผมก็จ้างสายสืบแล้วนะครับผมให้สายสืบอะตามหาทั่วประเทศเขาก็บอกว่าไม่เจอครับ
ถ้าผมลองไปตามหาดูนะครับ ผมว่าผมน่าจะทำไม่ดีกว่าคุณแปะนะครับ
นี่นายซัน นายอย่ามาเสนอหน้าเลยดีกว่า นายจะทำได้ดีกว่าพี่ชายฉันได้ยังไง พี่ชายฉันเนี่ยเป็นถึงผู้จัดการ ส่วนนายเป็นแค่หัวหน้าแผนก ฉันว่านะ นายอย่าเสนอทำงานนี้เลยดีกว่า ทำงานของตัวเองให้มันดีก่อนเถอะ
ผมก็แค่อยากจะช่วยครับ เพราะว่าผมรู้จักคนที่ท่านประธานกำลังตามหาดีกว่า
คุณแป๊ะครับ ยังไงคุณลองสืบดูอีกทีนะครับ
ได้ครับคุณก๊อต
นี่ฉันไม่เข้าใจคุณจริงๆอ่ะ คุณจะตามหาทำไมกับอีกแค่ผู้หญิงคนเดียว คุณก็รู้ว่าฉันรักคุณมาก ทำไมอ่ะ ทำไมคุณถึงไม่ลืมอดีตเก่าๆ ป่านเนี้ยเขาคงมีสามีมีลูกไปแล้วล่ะค่ะ
ผมรักคุณไม่ได้จริงๆครับคุณอาย
คุณก๊อต คุณก๊อต คุณจะไปไหนอะคะคุณก๊อต
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิน้อง ทำแบบนี้อ่ะคะแนนก็ตกหมดอะสิ
พี่เพชรต้องจัดการเรื่องนี้ให้อายนะคะ อายไม่ยอมอ่ะ
คุณผู้จัดการเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีมั้งแล้วฉันจะเรียกเธอมาทำไม ฮะฉันไล่แกออก
ทำไมล่ะคะ ฉันเพิ่งมาทำงานได้อาทิตย์เดียวเองนะคะ นี่ฉันมีความผิดอะไรเหรอคะ
ความผิดของเธอก็คือฉันไม่ชอบขี้หน้าเธอไง เหตุผลแค่เนี้ยพอไหม
แต่ว่าฉันยังไม่รู้จักคุณเลยนะคะ ฉันไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยด้วยซ้ำอ่ะ
แกไม่ต้องฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นอ่ะเอาเป็นว่าฉันไล่แกออกแล้วนี่ เงินเดือนของแกแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันซะไป
เออ
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณแป๊ะที่คุณหาเปิ้ลไม่เจอสักที
คุณก๊อตฟังผมก่อนครับ
คุณก๊อตคะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะฉันอธิบายได้นะคะ
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นแหละครับคุณแป๊ะคุณอาย ผมรู้ความจริงหมดแล้วครับ คุณรู้ไหมครับ ถ้าผมไม่มีผู้หญิงคนนี้ ผมก็จะไม่มีทุกวันนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ เขานำสร้อยคอที่เขารักมากให้ผมนำไปขายเพื่อมาทำงานที่กรุงเทพ ผมถึงมีทุกวันนี้ครับ ผมคงลืมเขาไม่ได้หรอก
ฉันคิดว่าพี่จะลืมฉันไปแล้วซะอีกอ่ะ
พี่ให้ผู้จัดการไปตามหาเธอที่บ้านเก่า แต่เขาบอกว่าตามหาเธอไม่เจอ พี่ไม่น่าไว้ใจพวกเขาเลยนะ ดีนะ ที่ฉันเขาฉลาด เขาจำเธอได้เขาเลยมาบอกพี่
เผอิญวันนั้นผมเห็นพี่เปิ้ลมาสัมภาษณ์งานนะครับ พอเห็นแล้วผมก็จำได้เลย ผมก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณก๊อตครับ แต่ว่าคุณก๊อตเขาขอให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อน
เธอมาสมัครงานแม่บ้านแบบนี้เธอทำงานได้เหรอ
ได้ค่ะ ฉันทำได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าฉันเคยเป็นลูกจ้างร้านกาแฟมาก่อนนะคะ
ดีเลยแบบนี้ฉันชอบนะคนขยันแบบนี้ยังไงก็มีอะไรก็ถามป้ามดหัวหน้าแม่บ้านด้วยป้ามดครับผมฝากสอนงานน้องเขาด้วยนะ
ค่ะ ได้ค่ะคุณแป๊ะ
เฮ้ย
คุณแป๊ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
มันพี่เปิ้ลนี่หว่า
เดี๋ยวป้ามดเนี่ยจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ คุณผู้จัดการ
ต่อไปเนี้ย พี่จะตอบแทนความรักและความหวังดีของเธอ ไม่ให้เธอลำบากอีกนะ
ก๊อตนี่คุณจะทิ้งฉันเหรอคะ
เฮ้ยมานี่ก่อน เฮ้ยแกก็รู้ทั้งรู้อยู่อะว่าเขาไม่ได้รักแก แกจะมายืนอยู่ให้เขาสมน้ำหน้าทำไม แกลืมไปเหรอว่าแกเป็นเลขาไม่ใช่เมียเขาไป ไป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 
รักกันนานๆนะครับพี่ กูจะตามหากันเจอไม่รู้กี่ปีแล้ว ผมไปก่อนนะครับ
ฉันดีใจจังเลยนะจ๊ะที่ได้เจอพี่อีก
พี่ก็ดีใจเหมือนกันจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ม่อนเองนะคะ
อ้าวลูกม่อนของแม่ ว่าไงลูกแม่กำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยจ้ะลูก แล้วเมื่อไหร่หนูจะกลับมาช่วยงานแม่จ้ะลูก
ค่ะแม่ก็ม่อนจะโทรมาบอกแม่นี่แหละค่ะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าม่อนจะกลับไปอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะ
จริงเหรอลูกนี่แม่ดีใจที่สุดเลยนะต่อไปนี้แม่ก็จะมีลูกมาช่วยบริหารงานที่บริษัทของเราแล้วสิเนาะแม่จะได้หายเหนื่อย
ค่ะคุณแม่แต่กลับไปแล้วเนี่ยม่อนขอพักทำอะไรให้สบายใจสักพักนะคะแล้วเดี๋ยวม่อนจะกลับไปช่วยคุณแม่ที่บริษัทนะคะ
จ้ะลูกแค่หนูจะกลับมาแม่ก็ดีใจมากแล้วจ้ะลูก
งั้นแค่นี้นะคะแม่เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ รักแม่นะคะ
จ้าลูกดูแลสุขภาพด้วยนะคิดถึงที่สุดเลยจ้า จ้าสวัสดีจ้า ลูกจะกลับมาช่วยงานแล้ว
เออเจมส์
อืม
เสาร์เนี่ยแกว่างปะ
ไม่ว่างอ่ะมีเหรอ
ก็ฉันว่าจะชวนแกไปช้อปปิ้งหาอะไรแพงๆกินที่ห้างหรูๆนะสิ ว่าแต่แกไม่ว่างเนี่ยแกไปไหนวะ
อืพอดีว่าคนที่ฉันกำลังคุยด้วยอะ ตอนเนี้ยเขากลับมาจากต่างประเทศแล้วนะเว้ย
อ๋อยายคนที่แกบอกว่าอยู่อเมริกาแล้วก็ได้แค่คุยกันแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริงเหรอ
ใช่ใช่คนนั้นแหละ เอ่อตอนเนี้ยเขากลับมาแล้วฉันว่าฉันจะชวนเขาไปเดทว่ะ เดทแรกเลยนะเว้ย
ฉันขอไปด้วยได้ปะ นะนะนะให้ฉันไปด้วยนะ ฉันจะได้ไปสแกนให้แกด้วยไงว่าผู้หญิงคนเนี้ยรวยจริงไหม perfect เหมาะสมกับแกหรือเปล่า
อืมถ้าจะสแกนเนี่ยระดับฉันก็สแกนได้ปะวะ
มันไม่เหมือนกันอย่างแกเนี่ยนะมารยาหญิงเนี่ยแกจับจุดไม่ทันหรอกต้องให้ผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยสแกนให้ ตกลงว่าให้ฉันไปนะ
เออเออไปก็ไปแต่อย่าวุ่นวายนะเว้ย
โอเค แล้วแกจะไปร้านไหนอะ
ก็ไปร้านที่
หาร้านไปยัง
หาที่ดูแบบดีๆหน่อยเว้ยแก
เออนี่ จะไปสแกนอะไรกันจ๊ะ
โอ้ย
งานการไม่สนใจอยากจะทำกันเลยนะ
อ่าเปล่าครับท่านประธานไม่ได้ไปสแกนอะไรครับ เออว่าแต่ท่านประธานครับมาหาพวกเราสองคนมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะแค่อยากจะมาบอกว่าให้ช่วยจัดห้องให้หน่อย เอาห้องใหญ่ๆสวยๆเลยนะเอาแบบมองแล้วสบายตาเลยอะ
จัดทำไมเหรอคะใครจะมาทำงานเหรอคะ
สั่งให้จัดก็จัดไปเถอะถามมากนะ เดี๋ยวฉันมีประชุมข้างนอกฉันจะออกไปประชุมก่อน
อ่าครับท่านประธาน
แล้วอย่าลืมล่ะ
ครับ
ใครจะมาวะแก
ฉันก็ไม่รู้ว่ะ ทำงานเถอะ เออไอ กี่โมงแล้วเนี่ย
จะบ่ายแล้วแก โอ้ย เจมส์ทำไมแฟนแกมาช้าจังเนี่ย นี่เรานั่งรอนานแล้วนะเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออนั่นดิ ฉันโทรไปก็ไม่รับ โอเค ว่าแต่เนี่ย ฉันหล่อยัง
หล่อแล้วจ้าแล้วฉันล่ะสวยไหม คอยดูนะฉันว่าเนี่ยฉันต้องสวยกว่าแฟนแกแน่นอน
แฟนฉันสวยกว่าอยู่แล้ว
ทำเป็นพูด
<laughs>
สวัสดีค่ะ คุณเจมส์ใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่ แกแต่งตัวโทรมอย่างกับยาจก เข้ามาในร้านได้ไงเนี่ย
เจมส์คะนี่มอนเองค่ะ
ฮะ ม่อนเหรอเนี่ย
นี่เจมส์นี่แฟนแกเหรอที่บอกว่ากลับมาจากอเมริกา สภาพสิอย่างกับยาจกขอทานเลยอ่ะหยี
เออใจเย็นไว้ยไอ ฉันว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยเออม่อนนั่งก่อนครับ
ค่ะ แล้วนี่เจมส์กับเพื่อนสั่งอะไรทานกันหรือยังอะคะ สั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวมอนเลี้ยงเอง
สภาพอย่างแกเนี่ยนะจะมาเลี้ยงพวกฉันอะ
เดี๋ยวมื้อนี้ผมเลี้ยงเอง คุณก็ รีบๆสั่งรีบๆทานรีบๆกลับเลยก็ได้นะหรือคุณจะสั่งกลับบ้านก็ได้
นี่ทำไมคุณพูดเหมือนว่า คุณรังเกียจม่อนเหรอคะ ไม่อยากให้ม่อนนั่งร่วมด้วยเหรอ
ผมขอโทษด้วยนะม่อน พอดีว่าคุณกับผมอ่ะมันคนละระดับกัน เอาเป็นว่าคุณรีบๆกินแล้วก็รีบๆกลับเถอะนะ
นี่คุณรังเกียจม่อนเหรอคะ เพราะว่าม่อนดูจนใช่ไหมคุณเลยรังเกียจ
ใช่ม่อน ที่ผ่านมาที่เราคุยกันอ่ะผมถือว่าผมหลงทางหลงผิดแล้วกันนะ
นี่ยายาจก แกเนี่ย รีบๆกลับไปซะ เนี่ยฉันอายคนในร้านเขาอะ ไปสิ
แล้วคุณจะเสียใจนะคะเจมส์
นี่เจมส์ดีนะที่ฉันมาด้วยอะไม่งั้นเนี่ยแกได้เมียเป็นยาจกแน่
ใครจะคิดว่าแก ว่าจะมาในสภาพแบบเนี้ย
ตลกอะ ฉันมาสั่งอาหารดีกว่า
เออเรากินกันสองคนดีกว่าแก สวัสดีครับท่านประธาน
ค่ะ
ท่านประธานเรียกพวกผมสองคนมามีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อวันนี้ฉันก็ไม่มีอะไรมากหรอกพอดีว่าฉันน่ะเห็นว่าคุณเจมส์น่ะทำงานที่บริษัทฉันมาก็นานแล้วนะแต่ไม่เคยเห็นคุณเจมส์มีแฟนเลยจ้ะ
คือ ผมไม่ค่อยมีเวลาครับ แค่งานอย่างเดียวก็เยอะมากพออยู่แล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เจมส์เนี่ยเขาเพิ่งโดนผู้หญิงหลอกมานะคะท่านประธาน <laughs> นี่ คุยกันในออนไลน์เนี่ยนะคะ บอกว่าเป็นเจ้าหญิง แต่พอเจอตัวจริงเนี่ย เป็นยาจกค่ะ
อุ๊ยน่าสงสารจังเลยนะคะ เอางี้ไหมพอดีว่าฉันน่ะมีลูกสาวอีกคนนึงก็กำลังจะกลับมาจากต่างประเทศนะจ๊ะจะมาช่วยงานที่บริษัท ถ้ายังไงก็ขอฝากคุณเจมส์มาช่วยสอนงานให้หน่อยนะเผื่อจะได้สนิทสนมกันนะ
ลูกสาวเหรอคะ แล้วห้องที่ให้จัดให้เนี่ย คือห้องของลูกสาวท่านประธานใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
จะดีเหรอครับท่านประธาน ผมก็แค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่งจะให้ไปสอนงานลูกสาวประธานเนี่ย ผมว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่าครับ
นี่ คำว่าหนูตกถังข้าวสารอะ มีโอกาสเนี่ยก็คว้าไว้สิ
ฉันน่ะไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างหรอกนะฐานะอะไรก็ไม่สำคัญหรอกขอให้เป็นคนดีรักลูกสาวฉันแค่นั้นก็พอแล้วจ้ะ
ครับท่านประธาน ผมจะดูแล take care เป็นอย่างดีเลยครับผม
ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะ
ได้ครับ
อีนั่นมาพอดีเลยจ้ะเข้ามาเลยจ้ะลูก
สวัสดีค่ะแม่
ดีจ้ะนั่งเลยจ้ะลูกนั่ง
อัลมอน คุณมาได้ไงเนี่ย
เยยาจกเนี่ย เป็นลูกสาวท่านประธานเหรอวะ
ยาจกอะไรกันนะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ ม่อนเคยทดสอบอะไรบางอย่างกับคุณเจมส์อะค่ะ
ทดสอบอะไรล่ะครับ
ทดสอบอะไรกันเหรอลูกม่อน
ก็ก่อนที่ม่อนจะบินกลับมาค่ะแม่ ม่อนให้คนมาสืบผู้ชายคนหนึ่งไว้อะค่ะที่เขาคบกับม่อนนะคะแม่ ผู้ชายคนนั้นก็คือคุณเจมส์อะค่ะ บังเอิญจังเลยนะคะที่คุณเจมส์เนี่ยเขาทำงานอยู่บริษัทของเราด้วยอะค่ะ
อ้าวก็ดีสิหนูม่อนแม่จะได้สนับสนุนหนูม่อนกับคุณเจมส์น่ะเต็มที่เลยลูก
ไม่เอาอะค่ะแม่ ม่อนขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้อีกนะคะ รวมถึงสอนงานด้วยค่ะ ม่อนขอไม่ให้ผู้ชายคนนี้มาสอนงานม่อนนะคะ เพราะม่อนไม่ชอบพวกที่ดูถูกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะแม่ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
อะไรกันเนี่ยหนูม่อน อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะลูก
คุณเจมส์คุณอายคะ ต่อไปนี้เนี่ย ฉันคือว่าที่ผู้บริหารคนใหม่ ขอสั่งให้พวกคุณไปทำงานในโกดังโรงผลิตนะคะ
ฮะ
แล้วก็ส่วนพนักงานที่ออฟฟิศนี้ ฉันจะหาคนมาทำแทน นะคะแม่
ได้จ้ะลูก
ไปกันเถอะค่ะแม่
ม่อนผมขอโทษม่อน
ให้โอกาสเรานะคะ
ม่อน โอ้
ท่านประธาน โอ้ย จะต้องไปทำงาน โรงงานโกดังเหรอ นี่ฉันทำได้ไหมเนี่ยฝุ่นก็เยอะร้อนก็ร้อน
ไม่ทำก็ตกงานอยู่วะแก
ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วแก